เราจะมาเปิดโปรแกรม Microsoft Visual Studio 2010 นะครับ จากไอคอนตัวนี้ เปิดมาครั้งแรกก็ ให้เรา New Project ก่อนนะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ มาถึงหน้าจอนี้นะครับ ก็ให้พวกเราตั้ง ชื่อนะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่เลขที่นำหน้า แล้วก็ตามด้วยชื่อ ขอตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อ ให้สามารถใช้งานได้ นะครับ ส่วน location ตรงนี้ให้กด browse นะครับ แล้วก็ไปเลือก desktop select folder แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ พอกดโอเคได้เสร็จแล้วนะครับ โปรเจกต์ของเราก็ จะพร้อมใช้ประมาณนี้นะครับ เราลองไปดูซิว่าโปรเจกต์เราได้เก็บไว้บน desktop หรือเปล่านะครับ ให้กดปุ่ม minimize ดูนะครับ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นมาตามชื่อโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้น แสดงว่าเราได้สร้างโปรเจกต์ไว้บน desktop เรียบร้อยนะครับ ใน คาบแรกนี้นะครับ จะให้นักเรียนสร้างโปรแกรมทักทายง่ายๆ สักหนึ่งโปรแกรมนะครับ เริ่มต้นก็จะให้ มาเลือกเครื่องมือที่อยู่ใน Toolbox นะครับ เราก็เอา Label มา วางตรงนี้นะครับ วางตรงฟอร์ม1วิธีการเปลี่ยนตัวหนังสือใน Label ก็ให้มาแก้ใน Property Text ตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรมทักทาย แล้วกด Enter ไปนะครับ ถ้าตัวหนังสือตัวเล็กไปเราก็มาปรับใน Property ที่ชื่อว่า Font นะครับ ตรงนี้ นะครับ ปรับได้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปรับรูปแบบตัวอักษรปรับได้ตรงนี้ นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีก็มาปรับที่ Fore Color ตรงนี้นะครับ ต่อไปจะไปเอา button นะครับ มาวาดสัก2 button นะครับ เวลาเราวาดจะเห็นว่ามัน วาดง่ายนะครับ รูปจะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับใน button ที่ 1 ให้เราเปลี่ยนชื่อ button นะครับ เปลี่ยนข้อความบน button นะครับ สมมุติว่าให้ชื่อว่า ทักทายนะครับ ปุ่มที่ 2 จะให้ชื่อว่าปุ่ม exit นะครับ ออกจากโปรแกรม ตัวหนังสือก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ไปปรับที่ property ที่ชื่อว่า font นะครับ ถ้าใครอยู่ในหมวดของ category นะครับ ก็ให้ปรับมาเป็น alphabet หรือใครถนัด แบบไหนก็เลือกตามแบบนั้นนะครับ ก็ปรับตัวอักษรนะครับ ให้พอดี ปรับประมาณนี้นะครับมันเบอร์ 26 ต่อไปจะเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวจะเขียนโปรแกรมนะ หลักในการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุม Object ใน Visualbasic นี้นะครับ เราก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ในปุ่ม Exit เราก็จะเขียนคำสั่งเพื่อให้ปิดฟอร์มนี้กัน เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ พิมพ์คำสั่งปิดฟอร์มนะครับ me dot close นะครับ พิมพ์ตัว C ถ้าเกิดว่ามีคำว่า close มาแบบนี้ เราอาจจะใช้เมาส์ดับเบิลคลิกหรือกดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ แล้วคลิกด้านนอกหนึ่งครั้ง เขียนคอมเมนต์สักนิดหนึ่งนะครับว่า อันนี้คือคำสั่งปิดฟอร์ม คำสั่งปิดฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วกดปิดไป ลองกดปุ่ม start debugging ดูนะครับว่า มันทำงานได้หรือเปล่านะครับ ลองกด exit ดูซิ ปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ปิดได้นะครับ ต่อไปจะเขียนคำสั่งทักทายตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกปุ่มทักทายปั๊บจะให้มี message box ขึ้นมานะครับเขียนดังต่อไปนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้พิมพ์คำว่า message box mes มันจะมีคำว่า message box โผล่ขึ้นมา เราก็กดปุ่มแท็บหรือใช้เมาส์คลิกนะครับ message box dot show กดแท็บนะครับวงเล็บเปิด เครื่องหมายคำพูดเปิดคำพูดปิดวงเล็บปิด แล้วเราก็พิมพ์ว่า สวัสดี เพื่อนเพื่อน แล้วข้างหลังเครื่องหมายคำพูดนะครับ พิมพ์คอมมาเครื่องหมายคำพูดเปิดคำพูดปิด เขียนไปว่าเป็นโปรแกรม ทักทาย ต่อไปนะครับคอมมา มันจะมี ต่อไปเราจะต้องใส่ button นะครับ ตรงนี้ให้ใส่โอเคนะครับ เอาเมาส์มาคลิกได้เลยนะครับ แล้วกดแท็บ นะครับจะเห็นว่า ตรงนี้ message box button ok ก็จะปรากฏขึ้นมากด comma อีกหนึ่งครั้งนะครับ จะมีให้เลือกเป็นไอคอนนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น question ละกันนะครับ เป็นคำถาม dot question กดแท็บนะครับ แค่นี้นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อย นะครับ พิมพ์ประมาณนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว นะครับ เราก็กด start debugging นะครับ ลองกดปุ่มทักทายดูนะครับ จะมี message box โผล่ขึ้นมานะครับ กดปุ่ม exit ก็จะปิดได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะจบในส่วนของ period แรกนะครับ จบแล้วนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ